สาบายดีกับเมนูเพ็ดเพ็ดหอนหอมมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมากินเซซวนแต่ก่อนสิไปกินขอเก็บผักอยู่สวนเอื้อทองก่อนเด้อผักอยู่สวนเอื้อทองปงน้ำบ่ทันอีกแล้วทุกคนเอ้ยกินเซซวนบ่เกินซ้ำม,มื้อกินอีกตอนนี้นดีก็เก,ก,ก็บผักโฮมผักโฮมก็คือปงน้ำก็บ่ทันทุกคนกเอ้ยหยันไปน้ำคนเก็บไปน้ำบ่จักแมงบงกินน้ำทุกคนเอ้ยปอดสานมื้อนี้เขาเล่องามกับน้องเนาะไปส่งเครื่องพอดีว่าไปซีดลูกย่างนี่แหละทุกคนว่าสิมาถอดให้เด็กๆ แต่คิดอยากเมนูเซซวนอีกแล้วก็เลยไปสือแจ้เซซวนมาไปเมื่อน,นี้ก็บอกเกิดีได้เมนูฮานี่เนาะแต่เหตุจังไดไหลายล้วคนอยากมาเ <มา S 1> บิงเ้งกผักบุรพา,าทุกคนเอ้ยงามงามิามีดแหลกที่ว่าดีเหตุนเนาะก็เก็บผักอยู่นี่ละพักซวนเอยทองตต้งแต่มาจนหอดปัจจุบันนี่เนาะก็คือยังงามตะลุยมากร้อยก็ยังโบเบิร์ตเดอทุกคน,คนพาอยากได้กับไปเอาน้ำเราได้มากอยก็ออนงามแห่งทุกคนเ้ยหลังจากที่ว่าเก็บมากร้อยแล้วก็สิไปหาเก็บผักปังทุกคนเอ้ยผักปังกะปงน้ำกระโวทกคนพักสไลด์นะหรือว่าพัก ยังพักมาละอ่ะนะโอ้โคตดงามตดเคียวแต่ว่วามื่อนี้เขาเซียนเมโนูเซซวนก,ก็นเลยเก็บผักค้มผัก ปังพักบัวลภาาพักอันใดกระส่พักอัน,น้านาละทุกคนเอ้ยเซซสวนนี่กินแบบวา่าโบเลยกำหนดวา่าต้องกินกับพักอียังยังหานะวาว่าแต่เขามักแบบใดแบบแบบก็จัดแบบนั้นเลยพักแต่ละอย่างก็คือหยอดอวบแห่งมาเก,ก็บพักส่วนเอือทองบ่มีพิษวางสดจดหม่ๆมกินกระเซบ,บวา่าล่าซุดเอือทองว่าปงน้ำก,กับพวท่านเลยพักนั้นแต่มือนี้เขากินกับขบัวคือเกาหลักกับไก่ทองกับไปกินน้ำเก็บพักเมือนี้กระปั้มนี้แหละทุกคนมีสี่อย่างนอหมากรอยพักบัวล่าผ้าหลก็พักปัง และก็พักพักเอียงนอนพักบัวรภาพักปังพักหอมพักคลิปไปพักคลิปมากก็ลืมซื้อพักทุกคนเนอหลังจากที่เกพักทุกอย่างมาแล้วเนาะก็คือมาเกี่ยมวัตถุดีบพักที่ว่าเขาใส่เนาะก็มีผัวพัก อยู่นอทุกคนพระว่าซื้อมาเดามาเดามาเด้อไไ้ <มา S 1> เ,เวลากินแล้วมาเดมิมากินน้ำดีเด้อเบิ่งซีซันหนาตาอู้ทุกคนเอ้ยเพดหอนเดือดแหงทุกคนขาครีไปน้ำกับน้ำลายแตกไปน้ำทุกคนน้องชายเขาก็เปิดงานก่อนโมเลยทุกคนอ้ยเห็นแลวกับน้ำลายแตกก <laughs> ินเซสวนนี่กินได้ทุกมือเลยทุกคนเอ้ยของแสบขื้นกับผูหมากนองบางคนก็บ่มากเพราะว่ามันอยากออกขึ้นๆเพลทเทสนะแต่ว่าสำหรับดีแล้วนิ้วกินทุกมือก็ได้ยินายคนอยู่นอนทุกคน กินหลายคนแฮงแสบเน้องหยาดก,กันกินในแฮงแสบยได้ทุกคนเอ้ยอีเมก็กิกกกนน้าเหมือนทองเน่น้องไผ่แล้วก็น้องไส้อันนั้น พอนางกินเข่าเพื่อนบบกินน้าทุกเทือที่ว่ากินเพื่อนกินน้าอยู่ประมาณสองสามคำเพื่อนบบมาคือเข้าว่าละเนาะทุกคนของแสบขึ้นกระพูมาคนที่บบมาเข้ากับว่าบบเซมมาเดิมมาเดิมมากินน้ากันเดิมไพ่มากกับมาส่วนสเต็ปการกินเซซวนเหล้วหนึ่งทางเพศทางหอนทุกคนเอ้แต่ว่าต้องกินแบบเพศเพศหอนหอนมันยังเสีเสือบาว่าอีกสองสามหมื่อย่างอีกแน่นอนทุกคนเอ้กินไลายปันใดกันยังอยากเสือว่าหลายคนก็คือสิมกเซซวนคือกันเนาะทุกคนเพราะว่าดีเหตุขีดวิธีเหตุเซซวนลงยูทูบนี่แหละ อยอดวิวเป็นแสนทุกคนเอ้ยหลายคนก็คือสิเห็ดโบเป็นเนาะถาว่าไคเห็ดโบเป็นกะเขาไปเบิองในคลิปดีได้เนาะอยู่ในสองคลิปแต่ถามวอยากกินน้ำดีก็มาเด้อสิจะได้กินถาเมนูอื่นบริหาประกันความเสบเด้อแต่ถาเมนูนี่อืมสุดยอดมาเด้อมาเดอ้เดอมากินน้ำกันเอิรนหลบที่หล่อยลวล่ะกินแหลวเขาเหลวน้ำเลยได้นี่ทุกคนเอ้ยกิน s w i n แรงๆอากาศเย็นๆเนาะทุกคนเนาะกินเผ็ดๆพลหอนๆ่อน <c oughs> สำหรับคล<อ>ิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า